วันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ขนาด สามร้อยห้าสิบ ตารางวา อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้บอกเลยว่านอกจากจะได้ที่ดินแล้วก็ยังมีบ้านมือหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ทรงมินิมอลเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องครัวขนาดเล็กด้วยเนาะ แล้วก็ด้านในนะมีแอร์ให้เลย มีแอร์ให้ทุกห้อง ตรงห้องโถงมีแอร์ให้อีกด้วย หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็มีด้านข้างจะเป็นโรงจอดรถเนาะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย ให้สามารถปลูกพืชผักสวนครัวสามารถทำได้ แล้วเดี๋ยวจะลงสวนให้นะคะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โฉนดครุฑแดงราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท อยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเท่านั้น ห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโล ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือสามารถไปรับชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ